ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะมามาดูต้นฟิโลนะครับ ฟิโลลายเมฆครับ ต้นเขาจะเป็นพื้นฐานสีเขียวนะครับแล้วก็มีแต้มเขียวอ่อนนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเล็กนะครับผมชำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นแม่ครับแต่ว่าผม จะมาโชว์ต้นลูกก่อนนะครับที่ผมปักเอาไว้นะครับตัดท่อนนะครับ ผมขยายพันธุ์โดยการวางข้อนะครับ ฟิโลเดนดรอนลายเมฆครับเป็น ต้นไม้ของประเทศบราซิลนะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะครับตัวนี้ครับ ก็จะมาไกลหน่อยครับ ฟิโลมีหลายตัวนะครับแต่ว่าฟิโลลายเมฆนี่ก็ ยังสวยงามอยู่ครับที่สีสันรูปทรงของใบครับเดี๋ยวนี่ใบเล็กนะครับ ใบเล็กเขาจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวถ้าใบโตเขาจะเป็นแฉกอีกนะครับ ผมแยกมาจากต้นแม่ครับตัวนี้ครับ วัสดุที่ใช้ปลูกก็กาบมะพร้าวนะครับส่วนมากนะครับเขาชอบดินที่โป่งนะครับ แต่ถ้ากาบมะพร้าวมันอมความชื้นมากไปก็ไม่ดีนะครับ จะไม่ต้นเขาเน่าได้นะครับ ทางที่ดีก่อนที่เราจะรดน้ำเราใช้มือจิ้มไปก่อนนะครับดูว่ามันชื้นหรือไม่ชื้นนะครับ ถ้าว่ามันยังชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ส่วนมากผมจะรดน้ำอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สองวันนะครับพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่ตอนโตนะครับ ตัวนี้ครับลายต้นแม่ตอนโตเขานะครับ ที่จริงเขาชอบแบบแสงแดดลำไรนะครับตัวนี้ผมเอาไว้ใต้ต้นไม้ครับให้สีสันเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ เขาจะออกด่างนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะใบเขาเนี่ยครับใบต้นแม่ครับใบจริงเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มีหลอดแล้วนะครับ หลอดจะขึ้น รูปทรงใบจริงเขานะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขียวอ่อนเขียวแก่นะครับฟิโลลายเมฆครับ ต้นแม่ลายจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เขาจะแฉกสวยนะครับ ฟิโลเขาจะมีหลายตัวนะครับเดี๋ยวว่าลายเมฆนี่ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ผมชอบปลูกนะครับ เป็นฟิโลด่างครับที่ว่าต้นนี้ถูกมากเลยนะครับต้นหนึ่งก็หลักร้อยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อฟิโลที่แพงๆนะครับ ก็สวยได้ถ้าเลี้ยงดีๆเขาก็สวยได้นะครับเห็นไหมครับ ใบเขาจะออกเงางามเลยนะครับ ฟิโลลายเมฆแล้วก็มีฟิโลดาบเงินนะครับที่บ้านผมตอนนี้ ดาบเงินก็เป็นฟิโลตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใบเขาจะยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าชื่อฟิโลแล้วคนจะชอบมากครับพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวด่างจริงๆเขาจะแพงนะครับ สีเขาจะแปลกนะครับ ฟิโดดาบเงิน สีเขาจะเงาเงานะครับสีเทาๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูฟิโลที่บ้านครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับวันนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีต้นแม่นะครับผมมีแต่ต้นลูกนะครับเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะมี อิพิครับ ตัวนี้ขึ้น แล้วจะสวยมากครับ ขึ้นราวขึ้นหลักครับจะสวยครับ ต่อมาก็จะเป็น Pink Spot นะครับ เจ้า Pink Spot Pink Spot จะแต้มเป็นชมพูนะครับชมพูจะมีชมพูแต้มนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีแต้มนะครับ ตัวนี้เป็นทีคิงครับ ทีคิงจะขาวสวย ตัวนี้เป็น ที ยี่สิบสี่ นะครับ ที่เป็นด่างเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Pink Spot Pink Space นะครับ ตัวนี้เป็น Pink Space ถ้า Pink Spot จะเป็นจุดนะครับ ชมพูแล้วก็ชมพูเข้มในตัวนี้ Space นะครับ Space จะเป็นชมพูเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ กลายร่างแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชมพูนะครับ ก็บ้านก็มีต้นไม้หลากหลายครับ วันนี้ก็พามาชมต้นไม้นะครับ เยอะแยะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชมพูที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ ตัวนี้ครับยังไม่แปลงร่างครับ ตัวนี้ตัวชมพูครับ ยังเป็นร่างแรกอยู่นะครับ ตัวนี้ที่ไหนก็มีนะครับ ราคาก็ร้อยร้อยกว่าบาทพวกนี้ครับ ตัวนี้ราคาจะถูกหน่อยครับ ไม่เหมือนสปอร์ตกับสเปซนะครับ ก็สามร้อยขึ้นก็พวกนั้นครับ วันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ พาชมสวนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเงิน ไหลมาด่างขาวนะครับ ตัวนี้ด่างขาว ด่างขาวก็มาแรงนะครับ ราคาตอนนี้ก็ สี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้ครับด่างขาว เปิดเปิ้ลม้าครับ ที่ทำการขยายพันธุ์คราวที่แล้วครับ ก็ดูสวยนะครับ เปิดเปิ้ลม้า วันนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ เลิกงานมันจะมืดไวนะครับ วันนี้พามาเดินรอบบ้านนะครับ ครับวันนี้ก็ อากาศนะครับก็จะเริ่มมืดแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทีแรกนึกว่าจะมาพาชม ฟิโลนะครับ ลายเมฆนะครับแต่ว่า อยู่ว่างๆก็พาชมนะครับสวน สวยๆครับวันนี้มันจะมืดหน่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ